นี่พระผงหลวงปู่ทิมนะครับนี่คือพระผงพิชิตมารหลังยัน5ปี 2514 หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสก นี่เป็นพระที่สร้าง โดยมูลนิธิธรรมรัตน์นะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกพร้อมพระเกจิอาจารย์ดังมากมายสมเด็จพิชิตมารสร้างมาเพื่อสืบทอดพระศาสนา แล้วทีนี้ก็คือว่าเป็นพระที่สร้างตั้งแต่ปี 14 เพื่อนๆดูนะว่า กระบวนการผลิตของพระเนี่ยถ้าเราหยิบมาปุ๊บเราจะรู้ได้ไหมว่าเป็นพระที่สร้างก่อน 2,500 หรือหลัง 2,500 เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเครื่องมือเนี่ยมันจะบอกวิธีการผลิตมันจะบอกว่าพระองค์นี้เนี่ยสร้างหลัง 2,500 ลักษณะของแม่พิมพ์นะเป็นแม่พิมพ์แบบอัตโนมัติละ ใช้เครื่องกดอัตโนมัติออกมาแล้วช่างที่ออกแบบ การแกะแม่พิมพ์นี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมคิดว่าเป็นช่างมงคลเกษม นะคือลักษณะของพระแบบนี้เนี่ยจะมีในพระของเจ้าคุณนอด้วยเช่นกันแล้วพระวัดอะไรนะไอซานฟรานซิสโกอ่ะหรืออะไรเนี่ยนะก็จะเป็นพระแนวแบบนี้แหละนะครับช่วงปี 2510 ก็จะเป็นแบบนี้ นี่องค์นี้ พระผงพิชิตมารองค์นี้นะครับ องค์ละ 1,000 เท่านั้นเองนะครับส่ง50 บาท ท่านที่อยากได้ของดีราคาย่อมเยาเรามีแบ่งปันนะครับสร้างโดยมูลนิธิธรรมรัตน์ราคา 1,000 บาทค่าส่ง50 บาท มีเกจิอาจารย์ดังทั่วแผ่นฟ้าเมืองไทยกว่า108รูปมาเข้าพิธีปลุกเสก นะครับ เอาละครับถัดไปผมมีพระองค์หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆพอจะ รู้ไหมว่าเป็นพระที่สร้างก่อนปี 2500 หรือหลัง 2500 แล้วเรามีวิธีการพิจารณาการแยกแยะ ได้อย่างไรเห็นไหมดูซ้ายดูขวาดูขอบด้านข้างดูองค์พระดูลักษณะของการกดพระ ก่อน 2500 หรือหลัง 2500 เห็นไหม ไม่ยากใช่ไหมถ้าผมจะบอกว่านี่คือพระที่สร้างหลังปี 2500 เพราะอะไร เพราะรูปแบบของกระบวนการผลิตน่ะมันใช้เครื่องมือทันสมัยในการสร้างนะไม่ว่าจะเป็นการแกะแม่พิมพ์หรือว่าลักษณะของการตัดขอบอัตโนมัตินะที่เกิดจาก การกำหนดไว้ในแม่พิมพ์แล้ว ดังนั้นเมื่อ นำมวลสารนะครับก้อนมวลสารเนี่ยมากดในแม่พิมพ์ก็จะได้พระที่สมบูรณ์แบบไม่มีปีกย้อยปีกย้วยนะครับต่างกันกับแบบนี้ พระองค์นี้ มีร่องรอยของพื้นผิวคล้ายกับ แนวปะการัง เพื่อนๆดูนะ ว่าเป็นพระที่สร้างก่อน 2500 หรือหลัง 2500 นะครับพอเรามาวางเทียบกันเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันแตกต่าง นะไอความแตกต่างนี่แหละจะทำให้เราเข้าใจถึงว่า กระบวนการผลิต พระในแต่ละยุคนั้นย่อมไม่เหมือนกัน เมื่อไม่เหมือนกันเราสามารถจะวิเคราะห์กันได้ว่า พระแบบไหนสร้างด้วยวิธีการผลิตแบบไหน แล้ว เนื้อหาความเก่า ร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติที่มันเกิดเนี่ยอย่างไอ้ที่เราเห็นว่า มันเป็น พื้นผิวลักษณะแบบนี้บางคนเขาก็มาบอกว่าเนี่ยมันเป็นพระกัดกฎนะครับพระกัดกฎนี่เป็นพระกัดกฎแต่ทีนี้ ไอ้คำว่าพระกัดกฎเนี่ย ถ้าเราถามเขากลับไปว่ามันใช้กฎอะไรกัดครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับคุณแยกได้ไหมว่า พระเนื้อผงหรือว่าเป็นพระลักษณะไหนที่จะกัดแล้วออกมาเป็นพื้นผิวแบบนี้ ไอ้พื้นผิวแบบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับอะไรมันคล้ายๆกับ แนวปะการังใช่ไหม การเกิดของปะการังคือถ้าเราเห็นพระ ของวัดกุกลางคลองข่อยนะที่เป็นรุ่นที่ทันวัดกลางคลองข่อยนะ เราก็จะเห็นว่ามีร่องรอยแนวปะการังแบบนี้ แล้วก็กุกลางคลองข่อยด้านหลังนี่จะเป็นแบบหลังปาดนะครับแต่องค์นี้เนี่ย เป็นพระที่มีลักษณะเหมือนอยู่ในกรุ แล้วก็โดนน้ำขัง นะมีลักษณะของน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยนะก็เลยทำให้เกิดแนวปะการังหรือการ ผุกร่อนตามสภาพนะครับการผุกร่อนแบบนี้เนี่ย ถ้าเราเชื่อว่าเป็นการ กัดกด นะเชื่อเราก็จะไม่สามารถค้นหาความจริง แต่ถ้าเราพิสูจน์ความจริง เราก็ต้องถามไอ้คนที่บอกว่าวิธีการกัดกดเนี่ย ช่วยอธิบายให้หน่อยนะครับนะว่าทำยังไงจะเอาไปทดลองทำนะครับเพราะลักษณะเนี้ยมันเป็นร่องรอยของธรรมชาติ ไม่ใช่วิธีการกัดกดแน่นอนเพราะการกัดกด มันจะต้อง ใช้น้ำใช้กรดที่มีความเข้มข้นสูงใช่ไหมแล้วหยอดลงบนอะไร คือ ถ้าเป็นปูน เจอกับกรด จะเกิดปฏิกิริยาแบบไหนถ้าเป็นพระเนื้อผงอย่างเงี้ยนะครับพระสมเด็จเนื้อผงเนี่ย เจอกรด จะเกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงแบบไหนอันนี้น่ะคือสิ่งที่เราต้องเอาไปพิสูจน์แล้วก็ทดสอบ ไม่ใช่ว่าเชื่ออย่างเดียวคืออย่าเชื่อแม้ว่าคนนั้นจะเป็นครูอย่าเชื่อแม้ว่าคนนั้นน่ะจะเป็นอาจารย์อย่าเชื่อแม้ว่ามันจะมีเขียนอยู่ในตำราอย่าเชื่อแม้ว่าเขาจะเป็นพ่อเป็นแม่อย่าเชื่อแม้ว่าอะไรสารพัดคือเราใช้หลักกาลามสูตรนะครับในการพิจารณาแล้วใช้หลักการ เก็บสถิติ นะ เพื่อใช้ในการ หาข้อเท็จจริง นะครับการนำพิสูจน์เนี่ยคือสิ่งที่เราต้อง ใช้หลักเหตุผลถ้าเราไม่มีเหตุผลเราเรียนรู้จากความเชื่อเนี่ย มันจะไม่ค้นพบความจริงเพราะความเชื่อเรียนรู้ไม่ได้แต่ความจริงมันมีแค่หนึ่งเดียวเมื่อคุณรู้จักความจริงแล้ว คุณสามารถที่จะดูออกบอกได้อธิบายเป็นว่ากระบวนการผลิตแบบนี้ร่องรอยแบบนี้เส้นซุ้มแบบนี้มันเกิดจากกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมการสร้างแม่พิมพ์ในยุคนี้มันเป็นยุคไหนนะครับเส้นซุ้มเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะว่าพระที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูตลอดหลายๆวันมาเนี่ย ลักษณะของพระแบบนี้จะเป็นพระที่สร้างราวๆปี 2470 ถึง 80 นะครับเห็นไหม นี่คือลักษณะที่เราคาดคะเนจากการเก็บตัวอย่าง แล้วการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ถ้าเรายังไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราก็ต้องเก็บเอาไว้แล้วก็หานะอย่างวันก่อนนู้นผมมีพระแช่น้ำมนต์ใช่ไหม พระแช่น้ำมนต์องค์หนึ่งเนื้อสีเหลืองๆเนี่ย ก็จะมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าเขามีคราบ ลักษณะคราบกุอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะซึ่งแตกต่างกับแบบนี้ แต่แบบนั้นอ่ะเป็นพระที่แช่ในอ่างน้ำมนต์ ซึ่ง ถ้าเราพิจารณาเปรียบเทียบนะเราจะเห็นว่ามันมีความคล้ายกันมีความเหมือนกัน ตรงที่ว่ามีรอยกัดกร่อนนะการที่ผิวพระเนี่ย ถูก กัดกร่อน จากอะไรจาก น้ำนะจะบอกว่าเป็นน้ำเลยแหละนะของเหลวเนี่ยของเหลวน้ำมันเลยทำให้เราเข้าใจแต่ทีนี้ว่ากระบวนการผลิตของเขาเนี่ยเราก็ดูว่า เส้นซุ้มเนี่ยมันไม่เหมือนกับเส้นซุ้มของพระโรงงานหรือพระรุ่นใหม่ ใช่ไหม แล้วลักษณะของพระเนี่ยความสมมาตรความสมส่วนการขอบข้างของเขาเนี่ย แล้วเนื้อหาสูตรการสร้างของเขาเนี่ยเป็นยังไง มันตรงตามที่ เราได้ ศึกษากันไว้หรือเปล่าว่า คือเรามีต้นแบบเป็นพระ2495หลวงปู่นาคนะครับ ใช่ไหมเป็นตัวที่สามารถเอาไว้เทียบเอาไว้เปรียบเทียบกับพระอื่นๆเนี่ยอย่างผมมี เห็นไหมพระองค์นี้สมเด็จที่สร้างหลัง 2500 เอามาเทียบกับองค์ ที่มันมีร่องรอยของการกร่อนเนี่ย เราก็จะเห็นว่า กระบวนการผลิตมันต่างยุคกันละลักษณะของแม่พิมพ์การแกะซุ้มต่างกันละ ลักษณะขององค์พระ ก็เป็นช่างคนละคนกันละเห็นไหม แต่ทีนี้ เพื่อนๆพอแยก ให้แยกเลยว่าเป็นพระที่สร้างก่อนปี 2500 หรือพระที่สร้างหลังปี 2500 นะครับจำไว้เสมอว่าพระที่สร้างก่อนปี 2500 เนี่ยไม่มีพระเก๊ แต่พระเก๊สร้าง เมื่อพระแท้ขายได้ ใช่ไหม ก็คือสร้างหลังปี 2500 ดังนั้น อันนี้แหละ คือมอตโต้เลยนะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจดจำเอาไว้ตลอดเวลาว่า พระที่สร้างก่อนปี 2500 ไม่มีพระเก๊ นะครับ แต่ทีนี้ว่าเราศึกษาพระสมเด็จเนี่ยเราอยากได้พระสมเด็จที่เก่าทันสมเด็จพระจารย์โต เราจะต้อง เรียนรู้เรื่องของกระบวนการผลิตในแต่ละยุคว่า หลัง 2500 มีการผลิตแบบนี้ นะ ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาสร้างแม่พิมพ์แล้วแต่ก่อน 2500 เนี่ยเรารู้ว่า 2495 เนี่ยเป็นพระที่ ผลิตด้วยกระบวนการผลิตกึ่งอัตโนมัติก็คืออัตโนมือ มีการนำพระออกจากพิมพ์แล้วก็มาตัดขอบด้านข้างด้วยมือก็เป็นพระตัดมือ แต่ก่อนหน้านั้น ถ้าเราพิจารณาถึงพระสมเด็จ อินโดจีน 2485 เราจะเห็นว่า กระบวนการผลิตของพระสมเด็จอินโดจีน 2485 นั้นมันมีกระบวนการผลิตแล้วก็มีการผสมสูตรเนื้อที่ต่างกันนะครับจะเรียกว่าเป็นพระเนื้อผงล้วนก็ได้ นะครับแต่แบบนี้เนี่ย ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ถ้าจะบอกว่าเป็นพระที่สร้างในช่วงปี 2470 เราก็ต้องหาองค์มาเทียบดูนะครับว่ามีพระที่มีหนึ่งเลย พิมพ์ทรงเป็นพระถอดมาจากชุดไหนนะครับแล้วเนื้อหาสูตรการสร้างเป็นสูตรเดียวกับวัดระฆังหรือเปล่านะครับแล้วทีนี้ก็มาดูว่า ความเก่าเนี่ยนะคือต้องเอาพระมาวางเรียงเรียงเรียงกันแล้วก็พิจารณาดูว่าเนื้อหาความเก่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยเราจะพบเจอที่ไหนอย่างไรเมื่อเราพบเจอแล้ว เราจึงจะทำการสมมุติฐานว่านี่คือพระในยุคใช่ไหม คือไม่ใช่ว่าเอาไปตรวจแล้วก็ได้อายุมา150ปี170ปีบวกลบ170ปีบวกลบ20ปีถ้าบวก20ปีก็เป็น190ปีมันไม่ทันสมเด็จโตสมเด็จโตมรณภาพไปแล้ว ถ้า170ปีลบ50ลบ20มันก็เป็น150ปี150ปีอยู่ในช่วงสมเด็จโตแต่ ดูกระบวนการผลิตมันใช่เหรอ พระที่มีขอบกรอบกระจกน่ะ เป็นพระถอดพิมพ์มันไม่ใช่พระที่สร้างในยุคสมัยนู้นยุคโบราณเพราะยุคสมัยนู้นน่ะ เขาไม่มีการถอดพิมพ์นะครับโอเคก่อนจากกันนะครับนี่เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อทองนะ ก็มีมาแบ่งกันเหรียญละ400ค่าส่ง50บาทนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อแล้วถ้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟอย่างเนี้ยเหรียญละ250ค่าส่ง50บาทนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ